ครับผม สวัสดีครับผม ช่างติ๊กนะครับ ปืนยิงปลาช่างติ๊ก วันนี้มาส่งงานนะครับ ปืนศูนย์เป็นไม้ประดู่ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ลายเสือนะครับ ทรงกำคอ พี่ปาวิทย์นะครับ ปีก50ชัก75นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าถนัดขวามือนะครับ ไม้เก่า มีตำหนิบ้างนิดหน่อย รูตะปูนะครับ เป็นประดู่ลายเสือนะครับ ที่เก็บสายเป็น auto lock test ยาง2คู่นะครับ ดอก4มิลนะครับ40เซน ทำการ test ประมาณ12เมตร เอาใส่เลย ล็อกอยู่เสียงต้องดังแกรกนะครับมันกระชาก พี่ประวิทย์เคยใช้ปืนศูนย์อยู่น่าจะรู้ครับ ตอนใส่ลูกดอก4มิลก็ใส่ง่ายครับ จะยกปลายนิดนึงหรือไม่ยกก็ใส่ได้เหมือนกัน
เบามาก
ยางชมพู13มิลก็จะนิ่มนะครับ อันนี้ผมตัด ไม่แน่ใจ16หรือ17ไม่ได้ขึ้น safe ลอง safe เดี๋ยวโยนขวด โยนใกล้ไปแล้วถอยหลังมานะ เห็นปะ
เห็น
ติดยาปะ อ่ะ
ไม่ติดอ่ะ
ถอยอีกนิดให้ได้12เมตร เอาเดี๋ยว เอาจาด เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ยางนิ่มๆเสียงยังแน่นเลย แน่นอนมาก จิกต้น มาดูลายเสือนะครับ กำคอ ลองนิ้ว ให้มือ test ก่อนเลยครับ ผมเองยังไม่ได้ test เลย เดี๋ยว ค่อยทำการ test ให้มือ test จัดการก่อนครับ แน่นอนแน่นอนเสียงดุครับ ถ้าอยู่ในระยะรับรองพลาดยากปืนศูนย์ สายตัวนี้เป็น PE4 นะครับ ถัก9 PE4 งานคลองทั่วไป ดอก4มิลใช้ได้หมดครับ40 35 40โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจ ตัวงานติดต่อได้ที่เบอร์ 098-262-3317 ช่างติ๊กครับผม สอบถามได้ ไม้มีหลายชนิด ราคาปืนศูนย์ก็จะอยู่ที่ราคาตัวไม้นะครับ รูปทรงไหนราคาเท่ากันหมดอยู่ที่ตัวไม้ขอบคุณครับ